หัวมาไหวก็บอก นี่นี่ดิเขามี ได้แล้ว นี่ดิ เราจะได้อันนี้หรอบอก
นี่เด้ภาษาอย่างนี้ เป็นไงมวนที่น้อง
ทุกคนแม่งกิน ตอนนี้มันเป็น เอากี่ลีบดีกว่า
<laughs> กับข้าวหลายเนาะ
เลือกบ่ถูกเลยใช่ไหม
อันแม่ผัวแม่งซ่อนมาเด้
โอ้ ของอีแม่บ่
บ่จะดีบ่แม่นบ่แม่แม่มีซ่อนของแม่
เรายันไอ
อ๋อ
<laughs> ผักชี
อันนี้เขาเอิ้นผักหยังเลย
อันสลัดเด้สลัดอันสลัดม่วงนั่นเด้ อ่า อ้าวยายหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยจังเลย
ว้ายเฒ่าแล้ว
<laughs> โอ้ยยังสวย